วัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นพระชุดใหม่นะครับ ได้มาวันนี้นะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ นะฮะ นี่ หลังเน่าๆนะครับ ด้านหน้ามีคราบแป้งแห้งๆเลยนะครับ แรกผมว่าจะล้างนะ แต่ลองดูก่อนนะ เดี๋ยวถ้าขายไม่ได้เดี๋ยวจะล้างเนาะ เนี่ย พามาแห้งๆเลยครับ สวยดีนะฮะ คมดี นี่ฮะ เอาไวๆนะ องค์นี้เอา สี่พันห้าร้อย แล้วกันเนาะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ นะครับผม แห้งๆเลยครับผม มีคราบแป้งขึ้นบางๆนะครับ คราบเก่าเก็บ อ่า เนื้อในหนึกนุ่มนะครับ ผิวนอกดูแกร่งๆ แต่เนื้อในหนึกนุ่มนะ นะครับผม นี่ฮะ เก่านะ พระเก่า เอาไม่แพงนะ สี่พันห้าร้อย บาท ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์อีกทีเนาะนะครับผม ผมด้านข้างนะครับ เพิ่งถึงบ้านนะครับวันนี้นะ ถึงบ้านมืดเลย ถึงบ้านเสร็จก็ นะ ไลฟ์เลยนะฮะ ทำคลิปเลยนะครับ จะได้ไม่ดึกเนาะ นี่ทักมานะครับ พิมพ์ใหญ่ หลังเน่าๆเลยครับผมเนี่ยนะฮะ หลังเน่าๆเลย เดี๋ยวลองดูนะ ถ้ายังอยู่เดี๋ยวผมล้างนะครับ นี่ เอาตามนี้ครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะ เอาเบาๆนะ ขอคนพร้อมโอนนะครับผม ประมาณนี้ครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ ราคานี้วัดดวงนะครับผม ประกันไม่ได้เนาะนะ ต้องดูให้ชอบนะครับผม นะฮะ สวยดีตรงนี้ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทครับผม โอเคนะครับ